คนที่นั่นน่ะคนอิสราเอลที่มาปักหลักอยู่ในนั้นเนี่ย
อ่า
คำถามคือมาอยู่ได้ยังไงตำรวจไม่รู้ไม่เห็นตมไม่รู้ไม่เห็นหรอ
อืม
เขามาอยู่แบบวีซ่านักท่องเที่ยวนะแล้วมันกลาง
อืม
คือใครไปทำอะไรมันไม่ได้แต่มันทำอะไรคนไทยได
พวกเยอะไง เออพ้วกกูเยอะอืม
อ่า ถ้าจังหวัดน่ะผู้ว่าเนี่ยไม่เห็นว่านี่เป็นประเทศของเราผู้ว่าก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ข้าราชการทั้งหลายที่ไปรับใช้เขาเนี่ยไม่คิดว่าคนไทยเนี่ยใหญ่กว่าก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเราต้องไม่ให้คนข้าราชการแบบนี้อยู่อ่ะเอาง่ายๆมันหมดสมัยแล้วที่ข้าราชการจะแบบกดหัวพวกเราปิดปากพวกเราอ่ะ
อืม
เราต้องพูด สื่อโซเชียลมีเดียมีเท่าไหร่พูดส่งเสียงมาเลยส่งมาใน inbox แนวหน้ามั่นคงเลย เราต้องพูดให้คนมันได้ยินเราต้องพูดให้นายกมันได้ยิน
อืม
ไม่ใช่ว่าวันวันเราแต่งตัวสวยเลี้ยงลูกถ่ายคลิปกับลูกถ่ายคลิปกับพ่อตัวเองไปกินข้าวอย่างเดียวมันไม่ใช่เราเป็นนายกประเทศนี้มันมีขยะซุกใต้พรมมันเยอะ ถ้าเก็บขยะไม่เป็นก็ออกไป